สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาววันพฤหัสบดีในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แม่หมอก็แบ่งออกเป็นทั้งคนโสดที่มีคนคุยแล้วหรือว่ายังไม่เจอใครก็สามารถดูได้ แล้วก็คนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวแล้ว แล้วก็คนที่มีสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ว่าจะมีความรักเป็นในรูปแบบใดนะคะ เราก็มาดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นแต่อย่าได้คิดมาก เพราะว่าเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ภาพกว้าง อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ หรือไม่ก็มาเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราก็เริ่มจากคนโสดที่มีคนคุยนะคะ ก่อนอื่นก็มาดูภาพไพ่กันสิ ไพ่ใบแรกของคุณ High Priestess หกดาบ เด็กถือไม้เท้า The Death พระราชาถือเหรียญ Chariot สองดาบ ไพ่ฤาษีไพ่พระ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณสามไม้เท้า มองว่าในหลายคนยังต้องรอต่อไปนะคะ เกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ แต่นี้มาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น เริ่มจากสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะ คนโสดที่ยังไม่เจอใครพ่อไม่ไม่ไม่ ลักษณะภาพไพ่คล้ายๆว่าคุณค่อนข้างหาคู่ยากนะคะ มองว่ามีโอกาสมีเจอคนที่เข้ามา แต่อาจจะยังไม่ถูกใจ คุณอาจจะไม่ถูกใจเขาหรือเขาไม่ถูกใจคุณ มองว่าคุณเองมากกว่าที่ค่อนข้างเลือกมากนะคะ มองว่าคนโสดอาจจะเจอคนที่มีบุญสัมพันธ์กัน เพราะว่าได้ไพ่พระนะ ค่อนข้างเป็นโสดสูงอ่ะ อาจจะหาคู่ยาก หรือว่ายังไม่มีมาในช่วงนี้นะคะ ยังต้องดูดูไปก่อนหรือไม่ก็ต้องรอไปก่อนจะดีกว่านะคะ ถ้ามีเข้ามาจะต้องดูเป็นผู้ใหญ่กว่านะ ถึงจะดีนะคะ แต่ถ้าอายุน้อยกว่าไม่ค่อยดีนะ ต้องดูคนที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณนะคะ หรือไม่ก็คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติไปเลยนะคะ แต่เนี้ยมาดูซิคนคุยๆกันอยู่เป็นอย่างไร มองว่าในช่วงนี้คุณมีเรื่องอะไรที่อาจจะทำให้คุณทุกข์ใจสูงนะคะ มองว่าคุณมีเรื่องทุกข์ใจแต่บอกใครไม่ได้ เพราะว่าได้ไพ่ High Priestess น่ะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนมีเสน่ห์ มีลางสังหรณ์ มี sixth sense แล้วก็มองว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ไพ่ใบเนี้ย บางคนมีเสน่ห์ แต่ส่วนใหญ่เสน่ห์ของคุณน่ะ มักจะมีเพศตรงข้ามเข้ามามองเยอะนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของมากกว่านะคะ ที่เข้ามาสนใจคุณน่ะ หรือคุณอาจจะไปสนใจคนที่เขามีคู่มีเจ้าของแล้วก็ได้ ก็เลยทำให้คุณทุกข์ใจค่อนข้างสูงนะคะ คล้ายๆว่าความรักจุกอกอ่ะ แล้วก็อุปสรรคปัญหามองว่าบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติไปไปมาๆนะคะ มองว่าความรักของคุณไม่ค่อยสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายเท่าไหร่ นึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไป ในบางครั้งก็เงียบๆนะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหา คุณก็เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ ในบางครั้งคุณก็ท้อนะ ท้อแล้วก็เบื่อหน่ายว่าจะเอายังไงนะคะ จะคบหาดูใจกันแบบนี้ หรือว่าจะมีอะไรคืบหน้าก้าวหน้านะคะ มองว่าในช่วงนี้ โดยเฉพาะคนที่คบหากับคนทางไกลอาจจะไว้ใจไม่ได้นะ มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเอาใจเป็นอื่นนะคะ ทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้อะขนาดเพียงแค่การเริ่มต้นเกี่ยวกับความรักคุณก็ยังทุกข์มากมาย ในขณะนี้คุณหาความสุขไม่ได้เลยนะคะ จิตใจของคุณน่ะภาวะพะวง ห่วงหน้าพะวงหลังนะ แล้วก็มองว่าคุณน่ะ คิดถึงเขามากมายนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงห่างๆไป อดีตที่ผ่านมามองว่าความรักของคุณมีทั้งทุกข์ทั้งสุข หรือบางคนอาจจะรักๆเลิกๆนะคะ เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกก็ได้ เพราะว่าได้ไพ่เดอะเดทน่ะ หาความสุขสบายใจอย่างแท้จริงไม่ได้นะ หรือบางคนอาจจะมีความคิดเกี่ยวกับคนเก่าๆ รักเก่าๆ หรือว่าคนเดิมๆก็ได้นะคะ ที่จบกันไปอ่ะ เกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมา มองว่าอาจจะมีปัญหานะคะ เดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุข และอย่างหนึ่งสิ่งที่คุณต้องการน่ะ คุณต้องการให้คนรักของคุณน่ะ สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายนะคะ แล้วก็มีความรักที่มั่นคงกับคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่คุณต้องการนะคะ บางคนอาจจะคบหากับคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรือว่าคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือไม่ก็คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ แต่มองว่าความรักของคุณนั้นยังไม่มั่นคงเพียงพอนะคะ แล้วก็อนาคต มีความเป็นไปได้ว่า คนที่อยู่ห่างไกลหรือว่าทางไกลหรือว่าหันหลังให้กัน มีความเป็นไปได้ว่าเอาใจออกห่างนะ หรือไม่ก็เขาก็อาจจะพยายามตีตัวออกห่างจากคุณนะคะ โดยที่คุณ ไม่ได้มีความผิดอะไรเลยนะ คุณก็ได้แต่น้อยใจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น โดยที่เขาไม่พูดไม่คุยแล้วก็ไม่เคลียร์กับคุณนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวว่า คุณจะไม่สามารถติดต่อเขาได้ กลัวว่าเขาจะเงียบไปเลยนะคะ ในขณะเนี้ยคุณนะว้าวุ่นใจนะ มีความสับสน ลักษณะเหมือนกับว่าคุณนะมีความสับสน ลังเลใจไม่แน่ใจ แล้วก็มีอะไรที่ต้องตัดสินใจนะคะ คุณอาจจะติดต่อเขาไปแต่ติดต่อไม่ได้ก็ได้นะคะ หรือเขาไม่ยอมรับสายกับคุณ หรือเขาอาจจะบอกคุณว่างานยุ่งนะคะ ไม่มีเวลาให้คุณนะคะ ส่วนจุดมุ่งหมายของคุณน่ะ คุณก็ปลงๆแล้วนะ ในขณะเนี้ยในหลายคนอาจจะปลงๆทำใจแล้วอะอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้เกิดนะคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่พระถึง สองใบแล้วก็ได้ไพ่ไพ่ไฮพินเทสน่ะ ก็อย่างที่บอก บางคนอาจจะหาคู่ยาก แล้วก็มีความเป็นโสดสูงนะคะ ยังต้องโสดต่อไปอ่ะ ยังหาคู่ที่ถูกใจไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเข้ามาก็ยังไม่ใช่ อาจจะไม่ดีพอสำหรับคุณก็ได้ หรือเขาอาจจะไม่ถูกใจคุณนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่าปล่อยวางปลงๆทำใจยอมรับกับปัญหาที่เกิดขึ้น อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้เกิดนะคะ ถ้าคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน หรือว่าถ้าคุณมีคู่มีบุญสัมพันธ์ก็คงได้เจอนะคะ มองว่าคุณคาดหวังแบบนั้นนะ ว่าถ้าเขาคนนั้นคือคนที่ใช่ยังไงก็ต้องได้เจอหรือไม่ก็ต้องกลับมาหาคุณนะคะ ส่วน สิ่งที่คุณได้รับมองว่ายังต้องรอต่อไปนะคะ ภาพไพ่ ยังอีกยาวไกลที่จะได้เจอนะสำหรับคนโสดที่ยังไม่เจอใครนะคะ หรือคนคุยๆกันอยู่ถ้ามีปัญหาอะไรยังต้องรอต่อไป แล้วก็ไพ่ใบนี้อาจจะมีการตัดสินใจระหว่างคนสามคน ถ้าไม่คุณกับเขานะคะ ถ้าไม่คุณก็เขาอะ เพราะว่าโดยเฉพาะคนทางไกลมีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเอาใจไปเป็นอื่น หรือเขาอาจจะมีคนอื่นอยู่ได้อยู่ด้วยก็ได้ ลักษณะเขาไม่มีเวลาให้คุณ ไม่สนใจคุณ แล้วก็ตีตัวออกห่างนะคะ เอาใจออกห่างคุณน่ะ คุณก็ได้แต่รอแล้วรออีกนะคะ แต่ยังไงมองว่าคุณน่ะรักเขานะ รักเขาจนหมดใจอ่ะ ต่อให้รอแค่ไหนคุณก็จะรอต่อไปนะคะ มองว่าต่อให้เขาเปลี่ยนไปคุณก็ยังรักแล้วก็รอคอยเขานะ แต่ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้คุณสุขสมหวังเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนะคะ แต่แม่หมอก็แนะนำว่าถ้าคุณมีโอกาสได้พบเจอคนที่ดี ที่เขาพร้อมที่จะรักคุณอย่างแท้จริง ก็ขอให้คุณเปิดโอกาสให้กับตัวเอง อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ ในบางครั้งตัวคุณเองมากกว่าที่สร้างกำแพงปิดกั้น ก็เลยกลายเป็นว่าเสียโอกาสดีๆนั้นไปนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆกันต่อไปนะ อย่าเพิ่งท้อใจนะคะ ถ้ามีคนที่ดีที่ใช่ยังไงก็ต้องได้เจอนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้สำหรับคนโสดนะคะ อันนี้เราก็ไปดูสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง สำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้ไพ่ฤาษี แฮงแมน ห้าไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า แล้วก็ห้าถ้วย The Empress สามเหรียญ หนึ่งไม้เท้า The Moon แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายสิบเหรียญนะคะ มองว่าคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัว มีโอกาสสุขสมหวังนะคะ อันนี้มาดูซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณมองว่าคุณน่ะ ปงปงปล่อยวางเกี่ยวกับความรักนะคะ ไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่ บางคนก็เข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะ ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าการที่สร้างบุญสร้างบารมี อาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับครอบครัวก็ได้ เพราะว่าบางคนหลายๆคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวที่ไม่ค่อยเป็นสุขเท่าไหร่ แต่ถ้าใจคุณทุกข์ก็ไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นความสุขสร้างด้วยตัวเองนะ โดยการที่ทำอย่างไรก็ได้ให้ใจของคุณมีความสุขแล้วก็มีความสบายใจนะคะ นั่นก็คือยึดมั่นถือมั่นเกี่ยวกับธรรมะนะคะ ถือว่าใช้ได้นะ สำหรับภาพไพ่ที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนอุปสรรคปัญหามองว่าคุณต้องอดทนอดกลั้นเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะ ในบางครั้งคุณก็อึดอัดใจนะคะ หาทางออกไม่ได้ อาจจะมีปัญหามากมายเข้ามาถาโถมก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้แนะนำว่าให้คุณนะพยายามอดทนอดกลั้น ใช้สติให้มากๆนะคะ สติมาปัญญาเกิดนะ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ขอให้พยายามที่จะใช้สติในการแก้ไขปัญหา แล้วก็พยายามที่จะมีเหตุผลให้มากๆ ดีกว่าใช้อารมณ์นะคะ เพราะว่าในบางครั้งอาจจะมีเรื่องเสียความรู้สึก มีเรื่องนึกน้อยใจกันก็ได้ หรือมีเรื่องเข้าใจผิดระหว่างคุณแล้วก็คู่นะคะ และสิ่งที่คุณคิดเอาไว้อะ คุณคิดว่าความรักของคุณจะราบรื่น สดใส แต่ภาพไพ่มีแต่ความวุ่นวายเกิดขึ้น ในบางครั้งอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกัน หรือมีเรื่องอะไรสับสนนะคะ ไพ่ใบนี้มองว่าคุณและคู่จะต้องร่วมมือร่วมใจฝ่าฟันปัญหานั้นๆ ให้ถึงฝั่งให้ได้นะ เพราะว่าภาพไพ่ยังอยู่กลางทะเลอยู่เลยนะคะ ยังไปไม่ถึงฝั่งฝันน่ะ ลักษณะเหมือนกับว่ายังมีปัญหาอีกเยอะ ที่คุณและคู่จะต้องต่อสู้ต่อไปนะคะ เพราะว่ามีแต่ปัญหามากมายเข้ามา มีแต่เรื่องวุ่นวาย มีเรื่องร้อนรุ่มกุ้มใจ หรือไม่ก็มีปัญหาจากคนอื่นนะคะ แล้วก็อดีตที่ผ่านมาหรือว่าสิ่งที่ผ่านมา ในบางครั้งเรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็คุณมักจะเป็นคนที่คิดมากคิดเล็กคิดน้อยกังวลใจนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาลักษณะเหมือนกับว่าคุณน่ะ มีเรื่องขุ่นข้องหมองใจนะ อะไรเล็กอะไรน้อยก็เก็บเอามาคิดนะคะ เรื่องนิดเดียวก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็มีเรื่องไม่พออกพอใจกัน อาจจะเกี่ยวกับปัญหาหึงหวงหวาดระแวงไม่ไว้ใจแล้วก็คอยจับผิดกันก็ได้นะคะ และสิ่งที่คุณต้องการต้องการปล่อยวางอดีตหรือไม่ก็ลืมอดีตนะ แต่คุณก็อดคิดไม่ได้นะคะ เพราะว่าลักษณะเหมือนกับว่าคุณเอามือกุมขมับอะ คิดแต่เรื่องสิ่งที่ผ่านมา ทั้งๆที่ปัจจุบันคุณอาจจะมีความรักที่ดีอยู่ก็ได้ แต่คุณนะไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะ ยังคิดนู่นคิดนี่ ก็เลยกลายเป็นว่าคิดมากไปกลายเป็นเรื่องปวดหัวนะคะ ขอให้คุณ ปล่อยอดีต ส่วนด้านอนาคตมีโอกาสมีเกณฑ์การตั้งครรภ์นะคะในหลายคนนะคะ บางคนมีการวางแผนเอาไว้ ว่าจะมีบุตรก็ได้นะ เพราะว่าจะมีการกำเนิดใหม่หรือว่ามีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องมือที่สามเข้ามานะคะ ก็ว่าคู่ของคุณจะเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกัน หรือว่ามีปัญหาก่อนหน้านั้นนะ แล้วก็จุดมุ่งหมายหรือว่าการวางแผนเอาไว้ คุณมีการวางแผนเอาไว้ว่าจะมีความรักที่มั่นคงนะคะ และสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หวังว่าความรัก จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น แต่ไพ่ใบนี้บอกได้เลยว่าในบางครั้งก็เจ้าเจ้าแง่แม่งอนนะ บางคนก็มีเรื่องน้อยใจหรือว่าหันหลังให้กันนะคะ มีเรื่องน้อยใจกัน มีเรื่องผิดใจกันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ได้ราบรื่นสวยหรูอย่างที่คุณคิดเอาไว้ แต่สิ่งที่ได้รับบอกได้เลยว่า จะมีการกลับมาหรือไม่ก็มีความอบอุ่นเข้าใจกันเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ การเป็นคู่เป็นครอบครัว แล้วก็มีความห่วงใยมั่นคงมั่งคั่งเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ก็อย่างที่บอกนะ บางคนอาจจะมีลูกมีเต้าด้วยกันก็ได้นะคะ ก็ จะกลับมารีเทิร์นคืนดีกันอีกครั้งนะ สำหรับบางคนที่มีเรื่องไม่เข้าใจกันไป หรือว่าหันหลังให้กันก่อนหน้านั้นนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งคิดมากไปนะ เพราะว่า ภาพไพ่โดยรวมแล้วความรักของคุณค่อนข้างแฮปปี้มีความสุข และคุณก็ ปลงปลงปล่อยวางได้แล้วนะคะ แม่หมอก็แนะนำว่าอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ปล่อยผ่านไป อย่าได้เก็บเอามาคิดหรือว่า ทำให้ความรักปัจจุบันนั้นเป็นปัญหาเด็ดขาดนะคะ ก็ดีใจด้วยนะสำหรับบางคนที่มีโอกาสที่มีความมั่นคงกลับมาอีกครั้งเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของชีวิตคู่นะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ อันนี้เราก็ไปดูซิสำหรับมือที่สามหลักความรักเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณ Strength นะคะ เด็กถือดาบ สิบถ้วย The Lovers สามถ้วย พระราชินีถือดาบ สี่เหรียญ สิบไม้เท้า แปดดาบ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณสามไม้เท้านะคะ มองว่าคนที่มีสถานะที่ไม่ชัดเจน หรือว่ามือที่สาม หรือว่าความรักมีปัญหานะคะ ยังต้องรอไปก่อนนะ ภาพไพ่บอกอย่างนั้นนะ ขอให้คุณอดทน อดกลั้น แล้วก็เข้มแข็งให้ได้ทั้งกายและก็ใจนะคะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเช่นไร สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะ ไพ่ใบนี้ คุณนะเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ เข้มแข็งทั้งกายแล้วก็ใจ แล้วก็ไพ่ใบนี้บอกให้คุณอดทนให้ได้นะคะ มองว่าคุณสามารถทำได้นะ คุณสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยที่ไม่มีเขา เพราะว่าอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ มองว่ามีเรื่องหรือมีเรื่องหวาดระแวง หึงหวงหวาดระแวง แล้วก็ไม่ไว้ใจ หรือคุณอาจจะรับรู้ได้ว่าเขาอาจจะมีใครอื่นที่นอกเหนือจากคุณ หรือคุณอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าเขามีครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้มองว่าคุณน่ะ มีคู่ก็เหมือนไม่มีนะ มองว่าคุณอยู่ตัวคนเดียวนะคะ แล้วก็ทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้อะคุณคิดว่าอยากจะมีคู่มีครอบครัว มีความรักมีความเข้าใจ มีความอุดมสมบูรณ์เหมือนอย่างคนอื่นเขานะคะ แต่ภาพไพ่อะคล้ายๆมีแต่ความว่างเปล่านะ เป็นความคิดของคุณฝ่ายเดียวนะคะ เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาหรือว่าสิ่งที่ผ่านมา มีรักที่เป็นทางเลือกเกิดขึ้นน่ะ คุณอาจจะเป็นตัวเลือกของเขาก็ได้ เขาอาจจะมีใครอื่นที่นอกเหนือจากคุณอย่างที่บอกนะคะ มันเป็นความรักที่ยังไม่มีความชัดเจนให้กับคุณน่ะ และเขาก็ไม่มีคำตอบที่ดีให้กับคุณอย่างแน่นอน และสิ่งที่คุณต้องการ ต้องการให้ความรักของคุณกลับมาคืนดีนะคะ หรือว่าต้องไม่มี ต้องไม่มีความรักที่เป็นคนสามคนนะ แต่ไพ่ใบนี้บอกได้เลยว่ายังไงก็เป็นเรื่องของคนสามคนนะคะ เพราะว่าเห็นไหมชัดเจนเลยว่าผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสองคนน่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาเลือกไม่ได้เก็บเอาไว้ทั้งสองคนนะคะ และด้านอนาคตมองว่าต่อให้คุณไม่พอใจเขายังไง คุณก็ไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากเลือกที่จะนิ่งเงียบเอาไว้ หรือไม่ก็เก็บความรู้สึกนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวว่าเขาจะนิ่งเงียบไป หรือไม่ก็ความรักไม่มีอะไรก้าวหน้าคืบหน้าแต่อย่างใดนะคะ ย่ำอยู่กับที่ ไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณกลัว แล้วก็ สิ่งที่คุณมุ่งหมายเอาไว้หรือว่าเป้าหมายแผนการที่คุณวางไว้อะ คุณวางแผนเอาไว้ว่าเขาอะจะรักคุณแล้วก็จะรับผิดชอบคุณ แต่ไพ่ใบนี้มีแต่เรื่องหนักอกหนักใจนะคะ เขาคนนั้นน่ะสร้างความทุกข์ให้กับคุณมากกว่านะ และคุณก็ต้องแบกปัญหาเอาไว้แต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ คุณยังไม่สามารถปลดล็อกความทุกข์ออกจากใจได้นะ ในเมื่อใจของคุณนั้นรักเขาแล้วก็ผูกพันกับเขามากมายนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะคนที่ทุกข์ที่สุดก็คือคุณนะคะ และสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หวังว่าเขาจะ ติดต่อคุณมา แต่ไพ่ใบนี้มองว่าเขาบล็อกคุณไว้นะ แล้วก็ไม่ต้องการติดต่อคุณนะคะ หรือไพ่ใบนี้อาจจะมีเรื่องอะไรเครียดเครียดอยู่ก็ได้ หรือว่ามีปัญหาหลายอย่างเข้ามา ที่ยังไม่สามารถหาหนทางแก้ไขได้นะคะ หรือในช่วงนี้เขาอาจจะบล็อกคุณไว้ก็ได้ หรือไม่ก็เงียบๆไปไม่ติดต่อ มองว่าเขาอาจจะทำตัวห่างๆคุณไปอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เขาอาจจะอยู่กับคนอื่นหรือว่าครอบครัวเขาอยู่ก็ได้ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาให้คุณน่ะ แล้วก็ไพ่สิ่งที่คุณได้รับก็คือต้องรอคอยต่อไป มองว่าเขาอยู่ห่างไกลคุณนะคะ คุณก็ยังต้องรอต่อไป แล้วก็ไพ่ใบนี้ อาจจะมีเรื่องตัดสินใจระหว่างคนสามคนนะ ว่าจะเอายังไงนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ เพราะว่าไพ่ใบนี้บางคนอาจจะถามว่า แล้วเขาจะ return กลับมาไหม จะติดต่อกลับมาไหม ยังไม่ติดต่อนะคะ มองว่าเขาอาจจะบล็อกคุณไว้ และคุณก็มีเรื่องทุกข์ใจ อีกนานนะคะ อาจจะเป็นปัญหาหนักๆ ความรักไม่ลงตัว แล้วเขาก็อยู่กับครอบครัวของเขานะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ ถ้าคุณรักเขาก็ต้องรอต่อไป แต่ก็ขอให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ อดทนอดกลั้น แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆกันต่อไปนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ